มูลนิธิสัมมาชีพจัดโครงการมัจฉาสตรีทบางสนแลลี่ นำโดยคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิสัมมาชีพ ร่วมกับคุณกันนิกาชินประสิทธิ์ชัย ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและสื่อสารตราสินค้า บริษัทแบล็คแคนยอนประเทศไทยจำกัด ร่วมเปิดโครงการมัจฉาสตรีทคาเฟ่มีเป้าหมายในการสร้างอาชีพที่ยั่งยืนให้กับชุมชน ด้วยการสนับสนุนอุปกรณ์สำหรับการประกอบธุรกิจร้านมัจฉาสตรีทคาเฟ่พร้อมสอนการชงเครื่องดื่มแก่ชุมชนบางสนอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร เพื่อให้มีอาชีพและรายได้ช่วยเหลือชุมชนในมิติที่หลากหลาย
โครงการมัจฉาสตรีทคาเฟ่เป็นโครงการที่ Black Canyon เองเราได้เห็นว่าเป็นโครงการที่จะช่วยให้ชุมชนแข็งแรง แล้วก็เติบโตได้อย่างยั่งยืน ดังนั้นเราก็เลยได้มาช่วยในเรื่องของการพัฒนามัจฉาสตรีทคาเฟ่นะคะ โดยที่เรามีเป้าหมายอยากจะทำให้ชุมชนมีอาชีพ
ทั้งนี้โครงการมัจฉาสตรีทเป็นความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือของหลายหน่วยงาน เป็นโครงการตัวอย่างที่จะนำมาซึ่งความสุขอย่างยั่งยืนตลอดไป